แต่โรนี้ก็มาในชุดสีขาวนะครับในขณะที่ท่าเรือก็มาในชุดเก่งของพวกเขาสารเสบพระบารมีนะครับก็อย่างที่เราเรียนในทราบนะครับเป็นธรรมเนียมปฏิบัติก่อนแรกในฤดูกาลนี้ของท่านเลยนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ตัดสินในเกมระดับเอซีมาตลอดนะครับเพื่อแล้วนะครับธงชัยมันจงเปิดวัที่เสาแรกนะครับโดนอารูนีี่มโอกาสแล้วครับโอ้โหเกือบไปครับรับมีโอการยิงยัดอีกทีคราวนี้ก็ไม่เข้ากรอบนะครับ บอลออกอีกขางหนึ่งของสนามไปเลยครับโอ้โหเกือบไปครับกดขอบอลอยู่ให้ไปแล้วครับกระกดยกหลบมาแล้วหนึ่งด่านครับกระกดถึงในกรอบไปโทษแล้วครับเปิดไปตรงกลางนี่แควะนี้แตะหลบได้หนึ่งแล้วตัดสินใจยิงบอลเปลี่ยนทางเข้าประตูไปแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์จนได้ครับโอ้โหลูกนี้โชคร้ายสำหรับการท่าเรือครับและเนี่ยครับคนที่ลงมาครับเป็นซูเปอร์ซับอย่างแท้จริงครับชนาทิพย์สงกรรสิลป์ครับโอ้โหครับยิงลูกนี้ท่าเรือเองสุดท้ายโดนโอ้โหเแล้วครับลูกนี้มีลุ้นแล้วับทางเฮโร่ครับ ขึ้นมาสองคนแล้วไม่มีใครมาไล่บอลด้วยนะครับไล่ไม่ทันแล้วนะแล้วคุณผู้มม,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 มจาจังวะนนี้โดนเสียบแล้วก็หลุดไปโอโหไม่เหลือแล้วครับโอ้และเนี่ยคนที่ยิงได้เป็นชนาทิพย์สงสินอีกแล้วครับตู่ครับตู่หลานาการสร้างวลบระหลุษจริงจริงกับวันนี้แจ้งครับก็เรียกได้ว่าเกมนี้ก็มีนักเตะที่แจ้งเกิดแต่จำนวอีกหนึ่งคนแล้วครับนั่นก็คือชนาทิพย์สงศิณ